สวัสดีครับผมแจ็คสามัญชนนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการปลูกมะม่วงหิมพานต์นะครับ หรือการเพาะต้นกล้านะครับ ก่อนอื่นนี่นะครับ เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ หลายท่านถามว่า ปลูกยังไงมีวิธีการปลูกยังไงนะครับ เราจะสาธิตให้ดูนะครับ เป็นถุงเพาะนะครับ จะเป็นหน้าดินนะครับตัวนี้ หรือว่าจะเป็นดิน ที่ผสมแกลบดำก็ได้นะครับ นี่เป็นลักษณะเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ มันจะเป็น ลักษณะนี้นะครับ งอๆนะครับ วิธีการปลูกนะครับ คือคว่ำลงนะครับ คว่ำลง ครับ แล้วกดลงนะครับ แค่นี้พอนะครับ แล้วก็ถม นะครับ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็น ถ้าแฉะก็ เว้นระยะ สักวันสองวันก็ได้นะครับ ก็จะได้ต้นกล้าแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับการปลูกแล้ว แต่วันนี้จะใช้ต้นกล้าต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ปลูก อายุเยอะแล้วนะครับ มันต้อง ลงดินนะครับ ไม่งั้นก็ ตายไปเฉยๆนะครับ ไม่มีปุ๋ยครับ นี่เป็นต้นพันธุ์นะครับ ครับ เป็นต้นที่ให้ผลผลิตได้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูพื้นที่ในการทำการปลูกนะครับผม ขณะที่ปลูกต้นเล็กๆนะครับ ยังสามารถ ปลูกพืชอื่นแซมไปได้นะครับ จนกว่าจะอายุ 5 ปีถึง 6 ปีนะครับ เดี๋ยวจะลกนะครับ นี่กัน เป็นการเตรียมหลุมปลูกนะครับผม หลุมจะไม่ใหญ่มาก โดยวัด ศอกคูณศอกก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ เราต้องหาปุ๋ยรองนะครับ ปุ๋ยรองก็หาไม่ยากนะครับ เศษหญ้านะครับ วางไปเลย เศษหญ้านะครับ วางไป แป๊บนึงนะครับ นะครับ เราใส่ไปครับ กลบนะครับทีนี้ นะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ เดี๋ยวฝนตกมาดินก็ จะแห้งไปเองแน่นไปเองนะครับ นี่นะครับ สำหรับระยะในการปลูกนะครับ สำหรับที่สวนผมเองนะครับ ผมจะใช้ระยะ ในการปลูกนะครับ4 คูณ 6 เมตรนะครับ4 คูณ 6 เมตรนะครับ ขณะที่ปลูกก็ สามารถปลูกพืชอื่นแซมได้นะครับ ของผมเป็นแก้วมังกรนะครับ ปลูกแซมได้นะครับ หากมีข้อสงสัยอะไรก็ถาม เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยว ถ้าว่างก็จะกลับมาตอบให้นะครับ ขอบคุณครับ